สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องของวัสดุรอบตัวเรานะคะ พบกับครูอีกครั้ง ครูวรรณาเทียมถนอม จะไปดูกันนะคะว่า วัสดุรอบตัวเราหรือสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั้น คืออะไรกันบ้างนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้ ก็จะมีขนาดสี รูปร่างแตกต่างกันออกไป เช่นโต๊ะเก้าอี้ เสื้อผ้า แก้วน้ำ และถ้าเราสังเกตต่อไปอีกว่า ของเล่นที่นักเรียนเล่นนั้น หรือของใช้ที่เราใช้ทุกวันนั้น อาจจะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันก็ได้ บางอย่างทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว แต่บางอย่างก็ทำมาจากวัสดุหลายชนิด ประกอบกันเป็นหลายส่วน เพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูนะคะว่าวัสดุรอบตัวเรานั้นมีอะไรบ้าง วัสดุรอบตัวเรา คือสิ่งที่นำมาทำสิ่งของเครื่องใช้ ต่างๆนะคะ วัสดุรอบตัวเราแบ่งออกเป็นวัสดุจากธรรมชาติ ซึ่งสามารถนำมาจากสิ่งมีชีวิตก็ได้ สิ่งไม่มีชีวิตก็ได้ และสิ่งวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง เพื่อใช้ในงานต่างๆ เรามาดูกันนะคะว่าวัสดุธรรมชาตินั้นเช่นอะไรบ้าง เช่น หิน ไม้ เส้นใยไหม ยางธรรมชาติ ดินเหนียว และเปลือกหอยนะคะ เหล่านี้เป็นวัสดุธรรมชาติทั้งสิ้น ซึ่งเรานำมาทำอะไรนั้น เช่นหิน นำมาประกอบเป็นหินประดับโต๊ะต่างๆ หรือทำเป็นภาชนะเช่น โอ่งใส่ของ หรือภาชนะต่างๆ หรือครกที่ทำมาจากหิน และยังก็มีหินสีสันสวยงาม นำมาประกอบเป็นชามที่สวยงามก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูเปลือกหอยนะคะ มนุษย์นำเปลือกหอยมาทำอุปกรณ์หลายอย่างเช่น ที่ใส่ของ โมบาย กรอบรูป รวมไปถึงที่ใส่กระดาษทิชชู่ ซึ่งสวยงามมากนะคะ วัสดุธรรมชาติที่จากเปลือกหอย ต่อไป อันนี้เป็นวัสดุจากธรรมชาติ จากยางธรรมชาตินั่นเอง เช่น หนังยาง ถุงมือ จุกนมของเด็ก หรือหมอนยางพารา เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นแล้ว วัสดุจากดินก็สามารถทำของใช้หรือเครื่องประดับของประดับบ้านสวยๆงามๆได้ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา หรือภาชนะทำอาหารก็ได้ เช่นหม้อ เตาไฟ และนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากดินขาว บางบริษัทเขาก็ไม่ใส่สีเลยนะคะ มันก็จะสีขาวสวยงามมาก หรือบางบริษัทก็ตกแต่งสีเพิ่มเติม เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น เหล่านี้ทำมาจากวัสดุธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูวัสดุสังเคราะห์กัน วัสดุสังเคราะห์เช่น เส้นใยไนลอน เม็ดพลาสติก ยางสังเคราะห์ เป็นต้นนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยไนลอนเช่น เสื้อผ้าต่างๆ เชือกไนลอน หรือแม้แต่พลาสติก อุปกรณ์ต่างๆ ถังกะละมัง กระติกน้ำ เก้าอี้ มาจากวัสดุสังเคราะห์ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้มาจากยางสังเคราะห์ สามารถนำมาทำยางรถยนต์ และรองเท้ายางต่างๆ หรือวัสดุที่ต้องการความยืดหยุ่น ให้เด็กๆก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูวัสดุธรรมชาติบางชนิด เช่นโลหะ แก้ว เป็นต้น จะต้องผ่านกระบวนการแปรรูปหลายขั้นตอน เช่น การหลอมละลาย และการทำให้เย็นตัว จึงจะสามารถนำมาแปรรูป นำมาใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากโลหะ เช่น อุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือการแพทย์ต่างๆ ทำมาจากโลหะทั้งสิ้น หรือเครื่องครัว แม้แต่กระป๋องอลูมิเนียม รูปร่างต่างๆ รูปแบบต่างๆ เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ หรือแม้แต่เครื่องมือช่างก็ใช้โลหะ เนื่องจากมีความทนทานสูง และสามารถใช้งานได้หลากหลาย มนุษย์ จึงเลือกใช้วัสดุเหล่านี้มาใช้ในงานของตัวเอง ต่อไปนี่เป็นวัสดุที่ทำมาจากแก้ว เช่น อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆ ต้องการความร้อน ต้องการทนต่อความร้อน หรือทนต่อสารเคมีกัดกร่อน จึงต้องใช้แก้วเป็นภาชนะ เหมาะสำหรับการใช้งานของ พวกนักวิทยาศาสตร์นะคะ หรือใช้แก้วในการทำเครื่องประดับ ตกแต่งบ้านเรือน ต่างๆก็ได้ หรือเป็นภาชนะใส่อาหาร ใส่เครื่องดื่ม ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ วัสดุรอบตัวเรา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ